ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ ตัวกล่องโมดูลนะครับกล่องโมดูลแปลงองศาของมอเตอร์นะครับ จาก 60 เป็น 120 หรือ 120 เป็น 60 นะครับ ตัวแปลงนี้มีประโยชน์ยังไงก็คือว่าบางครั้งเนี่ยกล่องควบคุมที่เรามีใช่ไหมครับมันเป็น ต่างองศากับมอเตอร์แต่เราอยากจะใช้ให้มันตรงกันเช่นมอเตอร์มันเป็น 60 องศา แต่กล่องควบคุมเราที่มีในท้องตลาดส่วนใหญ่เป็น 120 เราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนมอเตอร์เป็น 120 ใช่ไหมครับมันก็ค่อนข้างจะ เปลืองเงินแล้วก็ค่อนข้างจะลำบากในการหาแล้วก็เสียดายของ โมดูลนี้ช่วยได้นะครับผมนะก็จะแปลงเป็น 60 เป็น 120 หรือ 120 เป็น 60 ก็ได้นะครับ อ่ะโอเคมอเตอร์ตัวเนี้ย พอดีผมมีมอเตอร์เป็น 120 องศานะครับผมนะ พิสูจน์ด้วยกล่อง test ตัวนี้นะครับ โอเคครับผมนะ ตัวนี้สายมันหลวมหน่อยนะครับ โอ้สายมันหลวมครับนี่นะมันเลยกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวยัดเข้าไปให้ดีก่อน โอเคครับผม ทดสอบหมุนมอเตอร์ครับ สังเกตนะครับเขาก็จะเป็น logic ลักษณะนี้นะครับคือ Hall sensor ทุกดวงเนี่ยจะตัดกับสนามแม่เหล็ก แบบถูกต้องก็จะติดดับติดดับตลอดนะครับผมนะ จะไม่มี logic ที่เป็น1หมดแล้วก็0หมดนะครับก็คือถ้าเป็น60องศาเนี่ยเขาจะมี logic ที่เป็น1หมดกับ0หมดปรากฏขึ้นมาอันนี้คือเป็นกล่อง120องศาอ้าวแต่สมมุติว่า กล่องควบคุมเราเนี่ยเป็น60องศาทำไงล่ะครับใช้กล่องนี้มาใช้มอเตอร์ตัวนี้มาขับกับกล่องเราก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับโอเคเราก็ใช้ตัวแปลงนะครับ ไม่ต้องหาแหล่งจ่ายไฟอื่นครับผมนี่ เสียบเข้าไปครับนะมอเตอร์เข้า มอเตอร์ออกนี่ก็เข้านี่นะครับกล่องก็จะ รับไฟจาก ตัวแหล่งจ่ายของควบคุมปกติได้เลยอ่ะโอเคเรามาลอง หมุนกันใหม่ครับผม เห็นไหมครับ มีสถานะที่เป็น60องศาเกิดขึ้นแล้วนะครับนะ มอเตอร์ก็จะกลายเป็นมอเตอร์60องศาเรียบร้อยแล้วนะครับ sequence เขาจะเป็น sequence แบบ60องศา60องศาเนี่ยคือจะดับหมดและติดหมดนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมนะ Hall sensor เขาก็จะทำงานแบบ60องศา ถ้าไล่ดูตาราง60องศาก็จะ ไล่ตาม sequence ตามนี้เลยนะครับผมนะ110 0 1 0 0 0 0 0 0 1 1 0 1 1 1 1นะครับ110ลักษณะนี้นะครับก็จะไล่ไป ก็จะกลายเป็นกล่อง60องศาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับไฟโชว์ขึ้นมา ถอดออกปุ๊บก็กลายเป็น มอเตอร์ 120 เหมือนเดิม นี่เอาโมดูล converter ออกไป นี่ครับผม กลายเป็น 120 องศาแล้วนะครับ ไม่มีสถานะที่เป็น 60 เกิดขึ้น แค่นี้เองเราจะสามารถใช้มอเตอร์เดิมเข้ากับกล่องที่เรามีแต่ปัญหากล่องกับมอเตอร์ไม่ match กันได้แล้วนะครับ แต่กล่องรุ่นใหม่ๆอาจจะสามารถ setting ได้จะเป็น 60 หรือ 120 ก็ได้นะครับ ตัวนั้นก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้ากล่องควบคุมที่เรามีมันไม่สามารถเซตได้ โมดูลตัวนี้ก็จะช่วยได้นั่นเองนะครับ โอเคขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ